วันที่อากาศเป็นใจ วันที่อากาศเป็นใจ พายุก็แรงอยู่ข้างนอกลมตึง แต่มันไม่ใช่เรื่องของเด็กสามคนนี้ ใช่ไหม แรกๆก็ดูดีกันนะ สามัคคี รักกัน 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 ดูแลกันและกัน รักกัน เบื่อ เดินมาหาน้อง หาเจนนี่ เจนนี่บอกจะนอน จะนอนอย่ายุ่ง ไปละ กลับไปที่เดิม เพื่อเปิดศึก ยังกลมเกลียวกันดีอยู่เลย ไงเป็นอย่างนี้ล่ะ อ่ะ อ่ะ ใครโกรธใคร ใครโกรธใคร อ้าว โคโค่เล่นรุนแรง อ่ะ โจนี่ไม่ยอม โคโค่ฟัดใหญ่ โจนี่บอกไม่เอาไม่เอา นอนอยู่ดีๆมายุ่งกันทำไม โคโค่ โคโค่ นั่น เจนนี่บอกอะไรกันอ่ะสองตัวนี้ตึกตักตึกตัก นอนก็ไม่ได้นอน รบกวนจัง ไอ้สองตัวนี้ เกรงใจน้องบ้างไหมพวกแก อ่ะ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 ตกลงใครจะตบใคร ใครจะตบใคร อ่ะใครจะสู้ใคร ใครจะเพ่น ไงตลอดโคโค่ พอเขาไม่ยอม ข้าก็ไปละ เจนนี่หลับต่อ เจนนี่หลับต่อ มีการขยิบตาดูกล้อง ขยิบตาดูกล้อง ลืมตาหลับตา ลืมตาหลับตา เจนนี่ก็นั่นอ่ะอ่ะอ่ะที่เท้ามีอะไร เจนนี่ก็อ่ะอ่ะอย่าส่อง อย่าส่อง จะนอนอย่า